พึ่งการนะครับ ยืนรอ เราตัวสักครู่นะครับ โอเค คิวที่สองครับ คิวที่สองครับ รบกวนเดินหาน้องที่ยกมือเลยครับไปเลยครับ
มาอยู่นี่เดี๋ยวนี่เสือมา เสือมานี่เสือมานี่เสือมานี่
แถวสี่เอาเอาไหนครับตีครับ แถวสี่เอาตรงไหนครับ
เสือมาทางนี้ครับเสือ เสือล่มมานี่ เสือล่มมานี่ครับมานี่
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย เอาข้างในก่อนนะ
เสือไปก่อน อ่ะจาดมา นี่ครับนี่ครับ
สามครับคิวสามนะโอเคพี่ยืนรอสักครู่นะ
นู่นน่ะนู่นน่ะ
เดี๋ยวรอเราตรวจทำพิธีพี่จะนั่งยืนรอ
ไม่พับพับ พับพับขึ้นไปพับไปพับเก็บไป เออพับเก็บไป
อ่ะคิวที่สามครับพี่ หาน้องคนที่ยกมือได้เลยครับ
เนี่ยไว้หลุมนี้น้อง
อ่า
ไอ้พวกเศษอ่ะ
คิวที่สี่รับร่มแล้วนะครับโอเครอสักครู่นะครับเฮีย
มา
เอานี้นะ หรือจะเอาในก่อน บอส บอสครับมีมีไหมเอาหลุมนั้นนะโอเค
ไป ลงมาข้างล่างลงมาข้างล่าง
คิวที่สี่ครับ บอสยกมือครับ บอสยกมือครับโอเคหาน้องได้ได้เลยครับเดี๋ยวยืนรอเราตัวที่หน้าหลุมสักครู่นะครับเดี๋ยวเราตัวไปทำพิธีให้ อ่ะเดินเดินได้เลยก็ได้ครับ
พอนำไป
โอเค
ตังไว้หมดอ่ะไปเลย มาคนละฝั่งกันดิมามาอยู่ฝั่งนี้เออคนละฝั่งเออ
เดี๋ยวขออนุญาตไปกีก่อนครับ